สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้เราก็มีรีวิวของเล่นเจ๋งๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้ก็ต่อจากรีวิวอันที่แล้วเลยเป็นดินน้ำมันอัจฉริยะหรือดินน้ำมันจอมฉลาดนั่นเองถ้าครั้งที่แล้วเพื่อนๆได้ดูรีวิวอันที่แล้วแล้วก็จะเห็นว่าเราได้รีวิวตัวดินน้ำมันสีทองอันซ้ายมือสุดนี้ไปแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้เรามีดินน้ำมันไม่ใช่แค่เฉพาะสีทองเท่านั้นเราก็มีทั้งสีทอง สีน้ำเงิน และสีดำแต่เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์นิดหน่อยมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าเราจะเล่นดินน้ำมันทั้งสามก้อนนี้ได้ยังไงบ้าง ก่อนอื่นเราก็จะมาลองบอกว่าเด็ดดินน้ำมันออกมาเป็นสามก้อนเล็กๆแบบนี้ แล้วเราจะมาลองขยำผสมกันดู ลองผสมสีทอง สีดำ สีน้ำเงินเข้าด้วยกันแล้วเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงอุ๊ย มันออกมาเป็นหน้าตาแบบผสมผสาน มันเป็นลายที่แบบ เป็นลายโลหะอะไรสักอย่างเลยค่ะ เราสามารถผสมมันไปได้อีกนะ เดี๋ยวมันจะต้องจนสีมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วอะ เห็นไหมคะ มันเริ่มเข้าเป็นสีเดียวกันแล้ว สีมันออกมามันเป็นสี สีดำก็ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นสีคล้ายๆเขียวแก่มากๆ แล้วก็สีดำนั่นเอง คือกึ่งๆระหว่างสีเขียวกับสีดำนะคะ เฮ้ยมันดูแบบ ดูสวยมากๆอะ แต่มันก็ยืด ยืด เงามากๆนะคะ เห็นรอยนิ้วมือเราอย่างชัดเจนเลย สามารถปั้นเล่นได้ เดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่าว่า ของเล่นอันเนี้ยมันมีทีเด็ดยังไงอีก ก็คือเราก็จะควักตัวแม่เหล็กในตัวดินน้ำมันแต่ละตัวก็จะมีแม่เหล็กแถมมาอยู่ให้ข้างในนะคะ เห็นไหมคะว่ามันดูดมากๆ มันดูดจริงๆอ่ะ มันดูดแล้วมันก็ยืดได้เลยนะ โอ้โห มันดูดได้แน่นมากๆเลยค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังแบบ เคี้ยวหมากฝรั่งแล้วหมากฝรั่งมันติดอยู่กับอะไรสักอย่าง <laughs> แล้วมันก็จะยืดเป็นเส้นยาว ยาวเป็นเหมือนชีส ยาวเหมือนเส้นหมากฝรั่งอะไรอย่างนี้ แต่เราลองแบบว่า ให้แม่เหล็กมันดูดดูซิว่าเราจะเข้าไปไกลได้ใกล้แค่ไหนนะคะ มันก็ดูดอยู่ดีอ่ะ นี่ก็เป็นตัวสีทอง เห็นไหมขนาดใหญ่กว่า ถ้าน้ำหนักมันเยอะกว่ามันก็จะแบบ เออดูดขึ้นมายากขึ้นนั่นเองนะคะ ตามหลัก วิทยาศาสตร์แล้ว มีประกายที่แบบเงามากๆ เหมือนว่าเราเอาแท่งทองมาหลอมเล่นเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองให้เพื่อนๆดูกันดูกันว่าไอตัวแม่เหล็กของเราเนี่ยมันสามารถแบบว่าดูดได้ ใกล้ได้ไกลแค่ไหนแล้วมันมีพลังในการแบบดูด ประจุขึ้นมาแค่ไหนคือหลักการมันก็ง่ายๆค่ะมันก็เป็นของเล่นดินน้ำมันที่ถ้ามันดูดแม่เหล็กมันดูดได้ขึ้นมาอย่างนี้ไงแสดงว่าในตัวดินน้ำมันเองมันก็ต้องมีประจุแม่เหล็กอยู่เช่นกันนะคะแม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็นเป็นดินธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันก็ทำมาจาก ประจุแม่เหล็กให้ทำสามารถมันดูดขึ้นมาได้เห็นไหมคะว่าไอตัวสีดำสีเหลืองสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะแบบอยู่ติดกันได้แบบนี้ พอเดี๋ยวเราเราลองมาผสมกันอีกรอบนึง จริงๆเวลาผสมแล้วแบบ มันไม่ต้องเข้าเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะมันก็แบบสวยมากเลยนะเพราะมันจะมีลายให้เราเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินสีเหลืองสีดำ เหมือนเป็นลายกราฟิกอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำการทดลองกันแบบ หลายๆขนาดเนาะ เดี๋ยวมีทั้งแม่เหล็กอันนี้อันใหญ่อันนี้อันเล็กกว่านิดนึงอันนี้ก็จะถูกติดง่ายกว่านะคะ จริงๆความแตกต่างก็ยังไม่เห็นกันนะมาดูสิว่ามันมีพลังในการ ดึงดูด มากแค่ไหนโห ส่วนอันอันที่ใหญ่กว่าเราก็ต้องเข้าไปใกล้กว่านิดนึงนะคะ เห็นไหม เฮ้ยมันดีดขึ้นมาเลยอ่ะ ส่วนอันเล็กสุดก็แน่นอนว่าพอน้ำหนักมันน้อยกว่ามันเบากว่ามันก็จะถูกดูดขึ้นมาได้ง่ายกว่าเอง ถ้าเราดูสองอันพร้อมกันล่ะ เอ้ยทำไม <laughs> อันใหญ่กว่ากับดูดติดมากมากกว่านะคะมันก็แล้วแต่ระยะทางแล้วแต่ปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ จบแล้วค่ะรีวิวของเล่นดินน้ำมันสามสีของเรา ถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิวของเล่นอื่นๆอีกแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรกนะคะแล้วก็ยังไงกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะแล้วมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ